หมักน้ำยาไว้แล้ว
อันนี้ของปุ๊ได้2 คะแนนนะครับผม
ว้าย ทำไมได้
อันนี้ห้องแอนได้1นะฮะ
เราก็
อันนี้ห้องย่าชิได้2นะครับ
หมักน้ำยาไว้ก่อนนะคะแล้วเรา
ดูช่องป้าบ้านด้วย
อันนี้ห้องป้าแตนได้10นะครับผมในห้องป้าเทบ้านโอ้โห
เป็นไงอ่ะ
ได้ 9.9
เป็นไง โอ้
ตอนนี้ก็ได้เวลา นะฮะมา ออกกำลังกาย ที่ห้องน้ำใหม่นะฮะ
เนี่ยมาใกล้อันนี้ ขอน้ำลาย
พวกแปรงขัด
เอา
ที่มันเป็นทองแดงเป็นลวดเนาะ
เด็กเยี่ยมเลยดิเนี่ย
เนี่ยมันจะทำลายพื้นผิวนะฮะไม่ต้องใช้
แค่เตียงแม่เขาเลย แค่เตียงเขาเลย ชีวิตเขาเป็นบอกคุณยาย
อย่าลืมนะครับต้องมีแมส นะฮะแล้วก็ hand glove นะครับ
เรียบร้อยสำหรับห้องแรกของเราแต่พื้นต้องเอาสายยางใหญ่มา
ถุงมือนะ
เยี่ยมอ่องปลอดภัย ลมเย็น
กลิ่นมาดาม
ฮะเอาขึ้นใจ
กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ โอ้
อันนี้เป็นดินที่ป้าเหยียบมาเรื่องปูนอะไร
พงสุดา
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่อยากจะเชื่อฝีมือการขัดเงาวับ
ป้าเหยียบมา ต้องเอาสายยางใหญ่มาล้างออกนี่ โคตรล้างเรียบร้อยแล้ว
ตัดไปคัดมา
โอ้ชักโครกสะอาดเอี่ยมออกเหมือนใหม่
ออกเลยเหมือนใหม่เลยเหมือนยังไม่เคยใช้มาก่อน
โอ้ถูกต้อง
เหมือนยังไม่เคยใช้มาก่อนเลย
พูดอีกก็ถูกอีก
ที่นี่ที่แรกที่เดียว ร้อย ห้องของพ่อเสร็จแล้วนะ ที่เหลือของใครห้องใครห้องมัน
หมายเลข4ของเรา โอ้
เป็น นี่เลยเรื่องคุณนะ
ปูนมันเกินนะ เออปูนมัน เดี๋ยวค่อยแก้ไขไม่เอาตัวข้าวไปก่อน มันค่อยก็เอาแต่ว่าไม่ได้เอา พัดอะไรอยู่
แต่คุณ
พัดเลยนะเดี๋ยว
ใต้ใส่ใต้เลยนี่
เราค่อยล้างอีกรอบสอง ข้างล่าง
ใส่ยุดตีดที่เรา
ไม่ยอมหยุดฉีดเขาจะเดินไปยังไง
เออนั่นแหละ
โอ้ยหูมันเฮ้ย
แมนบอก
ย้ายอันนี้
อะไรสรุปตกลงว่า
ทั้งแมททั้งหมวกโอ้ยเนาะทีนี้เห็นหยังทั้งใส่แมททั้งใส่หมวก
ฮักบ่ถือ ฮักบ่ถือว่ามันบ่ออกแน่น่ะ
จักเป็นหยังบัด
โอ้
เนี่ยบ่เห็นจักอันเลยบังตาเบิด
ไม่รู้ใคร
ไปมาเปิดก่อนเปิดก่อน
หมวกกันบังตาแหละ โอ้ แต่เขาไม่ได้หื้อฟ้ามันขึ้นบ่หื้อขึ้นมันก็สะอาดอยู่บ่เจ้า แล้ว มันเป็นซอกเป็นมุมเถอะนะอันนี้นะ
นั่นดีนั่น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 
เออตาพิษมืด ใช่
นี่นี่นี่ข้างหน้าพี่ เอาออกให้โลโก้อะ
เออร่องมันก็จะต้องขัดเออ
ครับ แนวขัดก็มีอยู่แล้วมือไปลูบบ่แล้ว
อ่ะก็แล้วคู่มันรู้ว่าเขาติดเสื้อกับวันนี้กันบ่ายเบิ้งมันกระด้า
เอาไว้สักวันแล้วโกรธจะไปขัดทอมันก็จะติดกาวอีก
เจ้าถื
ขัด ให้มันขาว
ออันขางหนึ่ง
ขัดให้มันขาวสะอาดไปก่อนรอบแรก
จะถือนี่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 ถืออันนี้ขางหนึ่งขีดขางหนึ่ง
จัดการคัดจัดสรรให้เรา
อืม
มันจังสั่นแม่เฮ้ย
อืม
ที่เกิดจังมาลอกออก
ถูมองอ่ะถูมองดำๆอ่ะมองน้ำบอกถู
เอาโถก่อนเอาโถก่อน
เอา
มันสะอาดแล้วโถน่ะ
เออเดี๋ยวมันจะไปคลิป2คลิป3ได้มือใหม่มามันสะอาดก่อน
ตอนคอยเป็นทหารเขาสอนว่าห้องน้ำมัน ต้องนอนให้ได้เขาบอก
อืม
ผู้ใดว่าอย่าง
ตอนเป็นทหาร
ห้องน้ำต้องนอนให้ได้
แมน
ผู้ใดบอกเรา
ต้องแหงอยู่ตลอดอ่ะ
แหงกันตลอด
แมนสะอาด
แหงขึ้นกระเป๋าเงินนี่บอก
อืม
แมน
เอ้าใครไปอยู่ห้องสองเรา ใครไปอยู่ห้องสองเราเนี่ย
เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
เอาเลยขัดห้องไหนก็ขัด
โอ้
เพราะมันคนละขั้นตอนแล้ว
ย
การขัดห้องไหนก็ขัดไปเลย้
โอ ย
ค่อยจะไปลงคลิปแล้วค่อย คลิปที่2ของวันจัดไป
โอ้สะอาดนะเนี่ยห้องยาชิเนี่ย
อย่าเจ๊อย่าเจ๊
ครับ ก็ครับแม่มือจับอะไรก็ได้
มันไม่ใช่แล้วอย่าเจ๊
เดี๋ยวเรานะฮะต้องแกะก่อนเนาะนะครับ
อย่าเจ๊มันไม่ใช่แนว
ขั้นตอนแรกเราต้องแกะถุงดำออกก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ถุงมือนะคุณผู้ชมนะฮะ
อย่าทำอย่างนั้นสิมันไม่ออกนะอย่าทำอย่างนั้นดู มันไม่ออกได้ไง จ้าย้ายห้องเรา ได้ดูอ้วนเดี๋ยวแต่พอหัวอ้วน
คือว่า
โอ้ของเราสั่งจองมีอยู่ สองห้อง
อันนี้ไม่ได้เลย โอ้ ห้องนี้มีกระดาษ เลอะด้วยดาด้า
โอ้ห้องนี้
มีกระดาษเลอะอยู่ที่นี่ด้วยนี่ เอา อ๋อห้องอื่นเขาไม่มีกระดาษห้องเรามีกระดาษ
เซ็กซี่ ขับโถส้วม ไปอุปกรณ์มา เป็ดมาเป็ด ไก่เป็ดไก่จนเหลือไปแห้งมันกินไก่ถุงมือได้แล้วนะถุงมือ นะคะ อันดับแรกก็มีถุงมือนะทุกคน แล้วก็มีผ้าปิดจมูก
แล้วก็ฉีดน้ำใส่ให้กระดาษมันละลายก่อน ต้องรอให้กระดาษนิ่งก่อนนะเนี่ยห้องเรามีกระดาษเต็มโถเลย
โอ้ห้องเราก็มีเสือ
เอากระดาษอะไรออกอ่ะ
ฉีดน้ำไปก่อน
นั่นแหละทีนี้ต่อไปอะไรขาดจากกระดาษ
เดี๋ยวมันก็ละลาย ช่างบอกว่าเดี๋ยวมันก็ละลาย
ถามยาชิดิยาชิใช้อะไรขัดกระดาษ
ยาชีใช้อะไรครับยังไงไม่ใส่แป้ง
กระดาษนะ
ต้องฉีดน้ำก่อน
ห้องยาชิไม่มีกระดาษติดใช่ไหม
มีกระดาษเหมือนกันทุกคนทุกห้องเสือฉีดน้ำเดี๋ยวมันก็ออก ฉีดน้ำอะไรนี่ไงเอาอุปกรณ์
อันนี้ใช้มือได้นะเพราะว่ามันยังไม่ได้รับไม่มีการใช้งาน
ใช่แล้ว
มือไปสัมผัสได้ไม่เป็นไร
ของใหม่แกะกล่อง กล่องยังไม่ได้แกะเลย เอาได้แล้วป่ะ
ยังไม่ได้อะไรเลย แล้วสายชำระเอาอะไรขัดออกย่า
ขัดอันนั้นแหละโต๊ะนะ
เหรอ
ใช่แล้วอันนี้โต๊ะไปยังเออนั่นโต๊ะนะนั่นนั่นเป็นอะไรโต๊ะ สวัสดีค่ะสวัสดี FC นะคะตอนนี้เราก็พร้อมลุยแล้วนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ล้างห้องน้ำห้อง
ก็ออกอยู่นะ
ใครจะสะอาดนะคะ ขัดคราบหินปูนฮะขัดคราบหินปูน ฟังไม่เข้าใจ
ขัดคราบหินปูน
อ๋อขัดคราบหินปูน
ลืมใส่ถุงมือ
นี่ มือโอ้เสือวางไว้ข้างหน้าไม่ใส่เลยเนาะจนจะเสร็จแล้วดูสิ
ลืม ทำจนเสร็จแล้ว
ขนาดยังไม่สวแล้วนะ
ทำเสร็จแล้วลืมใส่ถุงมือ
อย่า โทษแต่สวเลยนะนี่โอ้โหนี่ถุงมือก็สีส้มเลยสิ
เออถุงมือเข้ากับเสื้อวันนี้เลย
เสื้อก็ส้มถุงมือก็ส้มเลยนะนี่สุดตะลึงเลย
สุดตะลึง ถึงกับงง
สุดอึ้งคือถุงมือเนี่ย
แต่ด้านดูกล้องให้หน่อยที่ชัดไหมของเราอ่ะ
โอเคเลยจ้ะ
เห็นหน้าเราขาวๆหรือยัง
แต่ว่าเห็นฝาผนังอยู่นะ
เออมาดูให้ใหม่มาดูให้ใหม่อย่าเพิ่งเข้าห้องนะ ที่มองเห็นตรงนี้ชัดเจน
โอเค เห็นแม้กระทั่ง เม็ดสิวเลยนะ เห็นเม็ดสิวเลยบอก นี่ห้องน้ำของเรา ลองเปิดดูสิ
ว้าว
เปิดกล่องสมบัติ
ว้าว
มีอะไรในถุงดำ
เออ
ถุงน้ำมันก็
เนี่ยนะขัดปูนนะที่ขัดปูนเรามีแบบนี้นะ
ทีนี้ถุงเราก็ เอานำไปใช้ต่อได้นะคะ
เออไปใส่ขยะได้อย่าทิ้ง
เอาไปใส่ขยะได้นะคะ แล้วส่วนที่เราแกะออกก็ใส่ถุงขยะไปเลย
ได้แล้วถูกต้องแล้ว
มาขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ
แล้วทำไมของแม่ด้าไม่มีปูนติดลูกเตะที่ขีดเลย
มาช่วยแม่ดาอยู่กับแม่ดาช่วยขัดห้องน้ำแล้วก็แนะนำด้วยนะคะว่าทำแบบไหนยังไงถึงจะสะอาดนะคะ
ดูให้แม่ดา2 นาที
5 นาทีนะคะ 2 นาทีอะไรทุกอย่างแท้คนบอกตุ่ม
อ้าวเหรอ
อ๋อครึ่งวันเลยจ้ะที่ครึ่งวันเลย เราก็ขัดให้สะอาดนะทุกคนที่แน่ๆนะคะคือเราต้องต้มน้ำไว้ก่อน นี่ไงเราปิดน้ำไว้ก่อนทุกคน ปิดน้ำแล้วเราก็ใส่เป็ดลงไปโอ้ง่ายเลยท่านผู้ชม เราไม่ได้ค่ะ ยังว่าไม่ได้ เปิดดูที่เผื่อมีสมบัติโอ้ยังไม่มีสมบัติยังไม่มีสมบัตินะคะ คิดว่าจะมีทองคิดว่าจะมีทองแท่ง
เราไม่พูดแล้วนะเพราะเวลาทำคลิปเราจะทำแบบเร็วๆไงเราไม่พูดแล้ว
เราให้มาดูภาพ
เอาแบบให้เร็วที่สุด
เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำก่อน ลงมือลุยแล้วนะจ๊ะ ปุ๊จ๋า นี่ค่ะอุปกรณ์ของเรานะคะนี่ อุปกรณ์พร้อม
ไอ้น้ำยาเป็ดอยู่ไหนอ่ะ น้ำยาเป็ดอยู่ไหนน้ำยาเป็ด
ไหนห้องไหนเป็นยังไง
เขาเปลี่ยนใหม่แล้วปุ๊
ต้องเป็นแบบไหนอันนี้มันมีสองอันอยู่
ไม่ต้องเอาห้องเดิมไม่ต้องเอาห้องเดิมก็ได้ ไม่ต้องเอาห้องเดิมก็ได้เพราะว่าเอกไม่ได้ทำเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ตามปกตินะบอกผู้ใดอยู่ห้องไหนแน่ ปุ๊เอาห้องนี้ยังไม่มีเลยของค่อยห้องนี้ห้องนี้
ปุ๊น้ำยามาให้พี่หน่อยพี่ลืมหยิบน้ำยามา
น้ำยาอะไรโอ้ขาวสวยมากเลยท่านผู้ชม
น้ำยาเป็ด น้ำยาเป็ดน้ำยาเป็ด น้ำยามาให้หน่อยดิ
นี่นะคะ FC ขาวจั๊วะ โอ้นี่ค่ะถูด้วยถูด้วย อัดไปหมดเลยหมดเลย
ไม่รู้ไม่
เอาอ๋อ
ค่อยก็น่าจะได้ประมาณ3คลิปอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
เออหนูหาแปรงอันนี้แบ่งหนูบ้างสิ
เอาก็อยู่ห้องติดกันเนี่ยมาอยู่ห้องต่อจากพี่เลย
ไม่ได้เอาไปแล้ว
ใครไม่มีใครทำ
เฮ้ยนี่ไงห้องนี้เขาจะเอาห้องป้าพี่เสือก็ได้
ก็นั่นแหละก็หมายถึง
แต่ว่าหนูหาถุงก่อนถ้ามันไม่เปียกน้ำก็ไม่อยากมุดนะต้องเปียกน้ำก่อนต้องใส่ถุงเอาเศษออกมันจมจะฟังว่ามันเศษออกไหนอะไร ลืมใส่เศษปูนลืมใส่แมส โอ้มันไม่ออกถ้ามันไม่เปียกมันไม่ออกมันแห้ง ไม่ยอมฉีดเลย นี่คือเศษปูนนะจ๊ะ ปูนนะจ๊ะเศษปูนกองดากใส่เต็มก้นเต็มดาก
นี่แหละคนดูเยอะแล้วค่อยหันตูดใส่คน
เวลานะโอ้โห ต้องขัดขัดเคาะเคาะเลาะเลาะต้องเลาะแบบนี้นี่ไง ให้มันเปียกก่อนให้มันเปียกน้ำก่อนใช่ไหม ชิมิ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 อะไรที่เปิดดูชิไอ้เจ้ามาตีเจอ เอาถุงมือมันใส่มือข่อยบ่นี่ ว่าเกิดหาใส่ยากเลยถุงมือใส่มาได้โอ้ยมือหนักเนาะต้องให้เปียกก่อนเขาสั่งค่ะค่อยเขาค่อยในรุ่นสั่งทำโอ้โหเปียกหลาย ท
ทำไมป้าทำง่ายง่ายทำไมเราทำยากจังเนี่ย
อะไรนะ
เห็นป้าขัดแล้วง่ายง่าย
มาฉีดยาน้ำก่อน นี่ใช่ไหมจ๊ะ
เอาน้ำที่ไหนมาฉีดล่ะ
เอาน้ำอยู่ในสายนี่ไง สายชักโครกมีน้ำอยู่นะ
มีน้ำแล้วเหรอ
เอ้าเสือขอหน่อยแปรงเอาแปรงนึงแปรงขาวมาแล้วก็ได้ เราต้องเตรียมน้ำยาไว้ก่อนเพราะมันมีนี่อยู่มันมีคราบปูนถ้ามันเปียกมันก็แตกง่ายแก๊สง่าย เอาจริงๆแล้วเนี่ยโอ๊ย มันใส่ถุงมือไม่ได้เลย นี่แหละเหตุผลที่ไม่อยากจะใส่ถุงมือเพราะว่ามันใส่ยาก
เมื่อไหร่แม่จะพูดความจริงว่าจริงๆแล้วเรามีเงินเป็นหมื่นล้านเนี่ย
น้องหนูก็ว่าเหมือนพี่เลย
จะพิสูจน์อะไรนานแท้
ไม่รู้จะเฉลยเมื่อไหร่เปิดดูสิ ตัวนี้มันเป็นจะได้ห้องนี้มันจะสวยแบบไหน
พ่อจะเปิดมานอนยัง
นอนจัง
ถึงกับร้องไห้ยา
แล้วเราก็จะ
แต่ละคลิปไม่รู้จบตอนไหนนะฮะก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว แล้วเราจะเอา เอาน้ำยามาหมักไว้ก่อน เอาเศษเอาไว้ก่อน เศษมาหมักไว้ก่อนนะ ไปไหนทีนี้เราก็จะเหลือไว้นิดหน่อย ปูนในจุดที่เขาพวก
FC เปลี่ยนเวลาจากดูข่าวกรุงเทพมาดูพวกเราไปด้วยเด้อ ไหนเขาบอกเป็ดไม่เหม็นเนี่ยใครบอกเห็นโฆษณาเนี่ย
ครับ KPI จะมาตรวจงาน
เดี๋ยวเรามาขัดใหม่นะฮะทุกคน เพราะเราแต่ราดน้ำยาไว้อยู่ ราดน้ำยาไว้อยู่ โอ้ย ค่อยแบตหมดมันบอกตกลง เหลืออยู่2% รีบวิ่ง ขอความช่วยเหลือ
อันนี้พื้นเราก็จะหมักน้ำยาไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวลงคลิปไม่ทันไม่ด่านะฮะ
หรอเราต้องหมักน้ำยาไว้ก่อนใช่ไหม
เอาเฉพาะโถก่อนเอาโถให้สะอาดให้เห็นภาพชัดเจนก่อน
โอเคโถเรียบร้อย
ส่วนพื้นอ่ะมันต้องเนี่ยหมักน้ำยาไว้แบบนี้ก่อน
โอเคหมักน้ำยา
ให้มันทำปฏิกิริยาไปก่อนนะสำหรับพื้นน่ะ
โอเคค่ะเราก็ไปเอาน้ำยามาหมัก
ไหนน้ำยา
โอเคป่ะ ให้มันเป็นฟองอย่างนั้นเหรอพี่เสือ
หืม
อันนั้นพี่ใส่อะไรบ้าง
อันไหน เป็ด อันนี้คือโถสะอาดมากแล้วนะฮะ น่าจะสะอาดอันดับหนึ่งนะตอนนี้นะ ขอบคุณครับ ที่ดูคลิปให้5 นาทีนะฮะ โอ้ ขาว
หมักน้ำยาไว้แล้ว
อันนี้ของปุ๊ได้2 คะแนนนะครับผม
ว้าย ทำไมได้น้อยจัง
อันนี้ห้องแอนได้ 1นะฮะ
เราก็
อันนี้ห้องย่าชิได้2 นะครับ
หมักน้ำยาไว้ก่อนนะคะแล้วเรา
ดูช่องป้าที่บ้านด้วย
อันนี้ห้องป้าแตนได้10นะครับผมในห้องป้าเทบ้านโอ้โห
เป็นไงอ่ะ
ได้ 9.9
เป็นไง โอ้ มาดูสิ
ห้องดาด้าห้องดาด้าอยู่ไหนดาด้าไปไหนแล้ว
9.9
โอ้ห้องดาด้าได้ 0.5 ได้ครึ่งคะแนนนะฮะ
เยอะมากนะคะแต่เราก็ตามได้
<laughs> คลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ